อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลียิลอะซีม อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ก่อนอื่นก็ต้องขอสุโกตต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงประทานในตัวข้าพเจ้า และบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงานนี้ ขอให้เราตอบแทนนะครับทุกท่านเลยนะครับ เรียนท่านประธาน เรียนศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประภาสพ่วงศิริ ประธานกิตติมศักดิ์ ที่มอบสถานที่แห่งนี้ให้ผม ดำเนินการจัดงาน โรงเรียน บ้านอัลกุรอานพี่น้องครับขอบคุณมากๆและดีใจสุดๆถึงแม้ว่า สองสาม วันเนี่ยจะเหนื่อยสุดๆอาจารย์มุตฟาขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านบอกว่า นู่นหวังข้างบนท่านชี้อย่างนี้เลยนะครับข้างบน ท่านบอกไม่ต้องไปห่วงนะยิ่งเหนื่อยมากได้ผลบุญเยอะท่านว่าอย่างนั้น ต้องขอขอบคุณอาจารย์มุตฟาอยู่เป็นสุขมากเลย วันนี้ไม่ยอมให้กลับ เพราะว่ามือขวาขึ้นมาไม่รู้ว่าจะไปได้แค่ไหนไม่รู้ว่าจะล่มหรือไงก็ช่วยกันนะฮะ ขอขอบคุณ อาจารย์ยาลาลุดีนกินมาลัย ประธาน กรรมการเป็นหลายอย่างครับท่านนี้ นะครับคอยเป็นห่วงคอยให้ กำลังใจโรงเรียนบ้านอัลกุรอาน เป็นอย่างดี ขอขอบคุณ อาจารย์อุตฟานซอฮซัน และฮะยีมูนีด พวงมณี และฮัจยะห์เนียมะ พวงมณีหรือตัวเล็กของเรานะครับ บุคคลผู้นี้เป็นผู้ที่ ให้กำเนิดสถานที่ที่จัดงาน โรงเรียนบ้านอัลกุรอานด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้ให้ ครู อามินะกับครูสุไบดะห์ เริ่ม ทำการสอน มาทุกปีพี่น้องครับ ขอขอบคุณ พี่ใหญ่ของผมนั่งอมยิ้มนะ ฮะยีสมหวังมุฮัมมัดรูปหล่อ หุ่นดีเจ็ดสิบห้าแล้ว ผมยังหุ่นสู้เขาไม่ได้เลยนะฮะ ท่านมาเป็นกำลังใจให้ วันนี้ ก็ดีใจนะพี่ใหญ่ทุกคนหลายคนติดภารกิจแล้วก็ไม่สบายฮัจยีอิสมาแอน ต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านไม่ไม่ทราบถ้าท่านดูไลฟ์สดตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะฮะเพราะว่าช่องของเรามีไลฟ์สดด้วย นะฮะ ได้ข่าวว่ากลับมาจากมักกะฮ์แล้วก็ทั้ง ภรรยาท่านด้วยนะอันนี้พี่ใหญ่เข้าไปเยี่ยมมา ก็ขอให้เราตอบแทนให้หายไวๆ นะฮะท่านก็ไม่ได้ทิ้งโรงเรียนบ้านอัลกุรอานทำบุญมา ทุกท่าน วันนี้ต้องขออนุญาตเอ่ยนาม ทุกคนแหละนะเพราะว่าผมดีใจพวกพี่ๆมานะครับขอขอบคุณ ฮะยีสมหวัง บินซอและผู้ใหญ่ใจดีทั้งนั้น แล้วก็น้องเล็กอีกท่านหนึ่งโทรมาตอน เที่ยงเที่ยง อยู่โคราชมาไม่ได้ติดภารกิจ นะฮะ น้องเล็กก็คือฮะยีสุรินบินซอและ พี่น้องครับ ตระกูลคัดไลนะตระกูลเนี่ยตระกูลใหญ่นะตระกูลครบวงจร แล้วก็พี่พี่ใหญ่ก็คือฮะยีสมหวังท่านเป็นคนที่ดูแลเลี้ยง ดูแลน้องๆที่เข้ามาจากอยุธยามากรุงเทพเนี่ยท่านจะดูแลอันนี้ผมปลื้มนะบางทีไปนั่งคุยกับแก เอาคร่าวๆวันนี้ขอพูดคร่าวๆเพราะว่าผมจะคุยจนกว่าผอ.จะมานะฮะผอ.ผู้อำนวยการสถานีของผมพี่น้องครับ จุดประสงค์ ในการจัดงานวันนี้ เพื่อหารายได้ให้กับคุณครูสอนกุรอาน และก็บำรุงการศึกษานะครับ ท่าน สอนฟรี นะฮะ หลังจากที่โรคโควิดจากไป พี่น้องเชื่อไหมว่าพวกเรา คอยหันมาดูตัวเองกันบ้างไหมนะฮะตัวผมเองเนี่ย ตั้งแต่โควิด จากไปนี่ทำให้ผมเนี่ยนึกถึงตลอดแล้วมันตื้น คนที่อยู่ในกุโบที่ขออนุญาตเอ่ยนามนะพี่เขยคู่เขย ทนายกริมปานภา ผมกับครูสเวดาเนี่ยไปยืนอยู่ในงาน ยืนอยู่ที่กุโบในกุโบเพราะว่า ภรรยาของท่านลูกๆของท่านโดนกักตัวทุกหมดมี อาจารย์บัซิตคนเนี้ยโดนกักเหมือนแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า อัลเลาะห์รับพ่อกลับแล้วแล้วก็ตัวเองก็ต้องมา เนี่ยมีหลาน มีสามสี่คน ผมดีใจที่อาจารย์มุตฟาท่านเอ่ยว่า ผู้ที่ตายอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องมานั่งทำไมฉันไม่ได้ดูหน้าดูตาสามี หรือภรรยาของข้าพเจ้าอะไรเงี้ยไม่ใช่ อาจารย์บอกพวกนี้ตายสหิตมาเลย นะฮะตายแล้วขึ้นสวรรค์ด้วยไม่ต้องอาบน้ำมายัด ทำให้ผมมีกำลังใจนะผมก็เอาไปเล่าให้พี่น้องผมฟังทุกคนเออไม่ต้องมาร้องไห้หรอกเราไม่รู้จะเป็นยังไงกันอยู่แต่ว่าคนที่ไปเนี่ยไปสบายแล้ว นะครับพี่น้องครับ อันนี้วันนี้ ขอพูดสองอย่างการจัดงานในวันนี้ เพื่อหารายได้ให้กับคุณครู ครู สอนกันมาตั้งแต่แรก และอาจารย์มุสตาฟาเป็นคนที่ คอยให้กำลังใจเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาอย่างดี นะฮะท่านจะเจอกับครูสุเวดาเนี่ยทุกวันอาทิตย์ ที่ไม่ได้ขายของแล้วก็จะไปฟังอาจารย์ บรรยายไปสถานที่ต่างๆนะก็ภรรยาผมแหละนะเอ่ยชื่อเลยก็จบเรื่องไปไม่ต้องมาอ้อมค้อมใช่ไหมฮะยุคนี้ยุคอ้อมค้อมไม่ได้หรอกมันไม่ทันนะฮะ พี่น้องครับ อาจารย์ก็จะถามทุกสุขดิบว่าเป็นยังไงโรงเรียนเป็นยังไงท่านบอกว่า อดทนนะอดทน คนที่สอน ครูที่สอน นักเรียนเล็กๆนี่ได้เนี่ยถือว่า สุดยอดอัลเลาะห์รัก เพราะว่าเก่งกว่าจะเอาเด็กพวกนี้ ฟัง แล้วก็อ่านอลิฟบาตาแล้วก็อ่านกุรอานได้พี่น้อง เหนือกว่าเด็กซานาวีอีกท่านพูดอย่างนี้ให้กำลังใจอย่าท้อท่านพูดอย่างนี้นะฮะ ถ้าท้อ ให้ตัดท้อออกไปให้เหลือแต่ทนนี่คือคำพูดของท่านนั่งอยู่ตรงนี้ฮะพี่น้องครับ ผมดีใจนะที่ อาจารย์คอยให้กำลังใจ โรงเรียนบ้านอัลกุรอานนี้มาตลอด พี่น้อง เชื่อไหมว่าโรงเรียนบ้านอัลกุรอานนี่เป็นโรงเรียนถ้าเปรียบเปรียบนี่เรียกว่าบ้านของอัลลอฮ์เพราะทุกคนที่เกิดมาเนี่ย จะเป็นเด็กเล็กโตเด็กอะไรที่ ต้องอ่านหนังสือแขกนะเราเรียกแบบบ้านๆเรียกว่าอ่านกุรอานหนังสือแขกกัน พอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง อาจจะแยก นะฮะอาจจะแยกเป็น ท่านอิหมัมอาจจะแยกเป็น ขายยาม้าบ้างก็ได้นะมันมันอยู่ในกลุ่มตอนที่ไปเรียนเนี่ยทุกคนอ่านกุรอานทุกคนจับกุรอานมาบิสมิลลาห์ นะอัลฮัมดุลิลลาห์อะไรต่างๆเหล่านี้ทุกคนเลยแต่พอโตแล้วมันแตกแยกเขาเรียกว่าแตก นะ มันไปกันแล้วแต่เราจะฝึกกันยังไงแต่เด็กที่มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านอัลกุรอานนี่นะครับพี่น้องครับ เขา อ่านกุรอานกันเก่งแล้วก็เจอครูนี่ไม่หนี ให้สลามกันลั่นเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยครูก็จะออกมาเข็นรถขายของกันอันนี้ต้องขออนุญาตเล่านิดนึงนะ เพราะว่าจะพูดรวมไปหมดละ ว่าการจัดงานครั้งนี้ หารายได้ให้กับครู แล้วก็ มันปีกย่อยเยอะๆสำหรับตัวผมแล้วก็ครูซูเบดานี่รับหน้าที่กัน หลายอย่าง ไม่ได้เอาครูซูเบดามา มาส่งหรือหนุนยอนะนี่เราคุยเรื่องตามเนื้อผ้าว่าการจัดงานครั้งนี้ ผมเนี่ย สามวันแล้วฮะตื่นตีสามไม่ได้นอน วิ่ง เอารถไปบรรทุกแข็งบรรทุก ตู้กลับมาบรรทุกไก่ กลับไปให้ประธาน เด็กที่ดูแลเด็กกำพร้า อยู่ด้านหลังสุดนะฮะประธานฮะยีฮัสซันมุมณีขออนุญาตเอ่ยนาม แล้วก็มีร้านค้าที่เป็นแม่เด็ก นะฮะที่ครูสวยดาดูแลอยู่ พี่น้องครับ มากันทุกคน นะมาตั้งแต่สุโบ รถสามคัน นะผมรถคันนึงที่บรรทุกของแล้วก็อีกสองคันบรรทุกแม่ทั้งเด็กต่างๆที่มาช่วยกันตั้งแต่เช้า เราก็ทำกับข้าว ผมก็เอาเนื้อกุรบานที่ยังเหลืออยู่ก็ไปให้ผัดกะเพรา อันนี้ก็มีไข่ดาวบ้าง เราก็ไม่ไม่รบกวนคือว่าให้เด็กของโซนของครูสมบัติเขาได้ อยากกินอะไรก็กินกันนะฮะทุกอย่างมีครบ การทำงานชิ้นนี้ หวังที่อาจารย์บอกชี้ข้างบนตลอด ยิ่งเหนื่อยมากเท่าไหร่ นะครับได้ผลบุญมากเท่านั้นนี่คืออาจารย์เป็นผู้ให้กำลังใจผม นะเห็นหน้ามาตั้งแต่ทำกุรบาน ภรรยาผมไปทำฮัจญ์ ก็ได้ริสกีจากอัลเลาะห์ไม่บอกให้ใครรู้ถามผมคำหนึ่งว่าพูดแล้วเครือนะตื่นเต้น บางเอาไง ผมบอกก็เอาไงอ่ะอัลเลาะห์เรียกแล้วก็ไปสิใช่ไหมฮะนี่เราก็เป็นสิ่งที่เราพูดมาว่าเมื่ออัลเลาะห์เรียกเนี่ย ต้องไป ไม่จำเป็นต้องผมไปและอย่างผมก็ไปไม่ได้ ผมอายุ ยี่สิบเจ็ดแล้วพี่น้อง ปีหน้านี่ก็ขึ้นยี่สิบหกเอ้ยนับกันยังไงนะอาจารย์มันนับไปถูกกันนะมันมัน ผมจะนับข้างบนลงมาผมจะไม่นับข้างล่างขึ้นบนพี่น้องครับ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมื่ออัลเลาะห์เรียกแล้วก็ไปเขาก็ไปโดยกระทันหันแล้วก็ผมบอกแล้วบังทำได้แต่กุรบานนะผมบอกทำได้ เพราะงานของอัลเลาะห์ไง อาจารย์มุสตาฟาขอให้สามสิบตัวนี่ผมพูดไม่อายเลยนะฮะผมบอก อาจารย์ครับ สาว่ามันจะเยอะผมว่างั้นท่านพูดยังไงยูซุฟ ผมไม่เคยได้ยินยูซุฟพูดคำนี้เลยนะอาจารย์พูดอย่างนี้ ท่านอยู่เป็นพยานได้ท่านพูดว่า พออาจารย์คนเดียวด้วยตอนนี้ หมุนแล้ว พี่น้องครับ กุรบานขนุน ใครทำส่วนหนึ่ง ได้ขนุนหนึ่งลูกวันนี้ร้านค้ามีขนุน นะฮะผมกองไว้อยู่ข้างหลังเพราะว่าเหนื่อยวันนี้ผมต้องวิ่งรถไปส่งไก่ดูเด็กคนอื่นเขาทำกันเขาใช้มอเตอร์ไซค์ผมเอารถเก๋งไปส่ง ที่ไหนครับคลองสิบหกคูน้อยคลองสิบแปด แล้วก็มีหนองจอก หนองจอกนี่สั่งทำสิบตัวเอาสองตัวแถมขนุนหนึ่งลูกอีก แปดตัวไว้วันจันทร์นี่เอาไปให้เด็กกำพร้า พี่น้องครับ นี่งานของอัลลอฮ์ทั้งนั้นเลย เด็กกำพร้าที่มาเนี่ย วันจันทร์เนี่ยได้กิน ผมบอกแล้วก็ติดค้างกับพี่น้องต่างๆที่อยู่ทางบ้านที่จองไว้และผมไม่มีไก่ไม่พอสองร้อยตัวไม่พอ นะฮะติดลบเป็นวันจันทร์ถ้าใครอยากได้จองไว้ก็มีนะผมต้องโทรไปขอมาอัพเขาทุกคนเลยว่าขอเป็นวันจันทร์ได้ไหม เขาก็บอกได้ได้บ้างไม่เป็นไรบ้างไม่เป็นไรเราก็ปลื้มแต่ถ้าไม่ได้ หมดแล้วหรือเรายังคาอยู่ผมก็เลยปล่อยกักที่กักไว้ผมบอกว่าเอาอายี อาเจ๊เขาเรียกอายีบะซัน นะมุมณี คนที่ดูแลเด็กกำพร้าแล้วก็เขาเป็นคนที่ย่างไก่แต่สมัยอยู่พัทยาเก่งมากพี่ชายเขาก็คือเพื่อนผมแต่อาล้อเอากลับไปแล้ว เขาก็สืบทอดจากพี่ชายสมัยนั้นขายพวกแขกอาหรับเยอะแยะ ร่ำรวย นี่คืองานของอัลเลาะห์ทั้งหมดแล้วพอมาตรงนี้ พี่น้องก็ดีใจกันว่าเฮ้ยไก่ตัวใหญ่ ไก่ตัวใหญ่ขายราคาที่แรกผมว่าก็จะขายร้อยห้าสิบ มันมีสองโซนทุกทีปีก่อนๆมันจะมีร้อยห้าสิบเป็นร้อยหกสิบแต่เที่ยวนี้มันตัวเสมอหมดเลยผมก็เลยบอกว่าปล่อยร้อยหกสิบไปแล้วกัน นะเราไม่ต้องเอากำไรมากแต่ที่วิ่งส่งอยู่ทุกวันนี้ ตัวละร้อยแปดสิบครับพี่น้องครับ นะถ้าใครเดินเป้าถึง นะฮะเราแถมขนุนหนึ่งลูกวันนี้ผู้การยายา นิ่มละออ นะพันเอกยายาเขาก็ เหมาไปสิบหกตัว ก็ได้ขนุนหนึ่งลูกมาเป็นคนแรก คือเพื่อนกันน่ะช่วยกันนี่คือเพื่อนแล้วก็พวก แล้วก็พันเอกเสริมพวกเนี้ย แล้วก็นาวาเอกเนี่ยเอาเสื้อผ้ามาขายเสรีเทมตระกุล ผมก็มีเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันนะนะที่ว่าไอ้เรามันแตกกันแหนงไปคนละ คนละอย่างกันพี่น้องครับ ดีใจนะฮะขอ ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นะที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นงานที่อัลเลาะห์ให้ผม ผมคิดว่า แม่ค้าทั้งหมดวันนี้มีทั้งตรงกลางก็กลุ่มแม่บ้านของ เด็กนักเรียนบ้านอัลกุรอาน แล้วก็สุดท้ายนู่นเป็นของ เด็กกำพร้าเจ็ด หกล้านและเจ็ดล้านประมาณนั้นนะอันนี้ก็ ชี้แจงให้พวกเราได้รู้ว่าทั้งบ้านได้รู้ว่า ยินดีนะครับปีหน้า กุรบานยังทำเหมือนเดิมแต่ผมยังมีชีวิตอยู่ ส่วนหนึ่งเหมือนเดิม ขนุนหนึ่งลูกแล้วก็ข้าวสารฟิตรอก็น้ำปลาหนึ่งขวด นะต่อหนึ่งกันตังได้ว่า ส่วนหนึ่งอันนี้เราก็ทำกัน นะครับก็ขอให้ พี่น้องทุกท่านที่มานะให้มี บารอกัตในชีวิตกันเยอะๆนะฮะมีจิตใจที่งดงาม มีลูกที่สอและ นะแล้วก็มีริสกีที่ฮาลาลมี สุนนะห์นบีเอามาคอยกำกับชีวิตกันทุกคนเลยนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์